เบียร์ไม่เคยมองไอ้เรื่องว่าเนี่ยมาบังคับไอ้ปากเยอะไม่เคยมองว่าเป็นปัญหาในชีวิตเลยแต่ว่าคนอื่นเขามองเป็นปัญหาของเขาค่ะแล้วเราทำยังไงได้มันแก้ไขอะไรไม่ได้ถึงเวลาเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขอ่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวเปลี่ยนฟิลเตอร์ไม่ได้แล้วอ่ะ ชุดโยเวอร์
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณมากๆค่ะ
ส่งเพื่อนไปหันเลย
ได้เลยค่ะดูลิงก์ Facebook ใช่ไหมคะคุณหมอ อ๋อเอออ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปชมค่ะ
ชุดแบรนด์พราด้าครับคุณแม่
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเพิ่มเพื่อนคุณหมอเลยนะคะบน Facebook นะ
โกกงอกยังไง โกกแล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะหมอสวัสดีค่ะ
ไปไหนต่อเดี๋ยวเราจะได้เริ่มการให้อาหารช้างกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะตลาด
เตรียมตัวนะตัวเองขา
ชอบจากความผิดให้อย่างเดียวเป็นของเธอ
นะเพชรจีจะพูดจริงๆเออก็บงก็จริงๆ
แต่เธอคนอื่นบ้งแบบว่ามีคนเดียว
ออกเสียงปราด้า
เธอนะเธอขายสวยได้เธอขาย
ปราด้า
หาก็ขายได้
ปราด้าปราด้า
เธอขายอุ่นหนูก็ได้เธอ
ปราด้า ปราด้า
แล้วอาจจะไม่ของเธอนะฉันพูดจริงๆเธอได้หมดอ่ะ
ปราด้า เน็ตวันละ7 บาท
สมมติว่ามิสเซอร์จรี่ที่อีทิปไปนะถ้าเธอรู้ล่วงหน้านะ เพชรจี้เธอมงยิ่งกว่าจริงๆ
เอาจากไหนอีกแล้ววะ
กูไม่รู้เล
เออ
ย
โอ้
ดี
วิกตาย เอาพี่โชตีตูดด้วย ใครส่งมาให้นะ
เพชรจี้ก็แซ่บเนาะ
พี่เจนเน็ตไม่มาหรออันนี้มีพี่น้ำหวานแล้วก็อยู่กับพี่เพชร
แล้วของชุดนี้ลงปะ
ไฮ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแบบแพ็คคู่เลย
วันนี้นะคะเรา
ด็อกเตอร์
เลิศมากไปเจอกันเลย
เซอร์จี้ปุ๊ โอเค
อุ้ยนางมีคน
อ๋อพี่อะไรวะกูลืมชื่อพี่ส้ม จำชื่อได้แล้วพี่ส้ม
กินหรือเปล่าสั่งหรือยัง
สั่งให้สั่งอะไร
สั่งแล้ว
เงินแม่ไม่แม่ไหนน้องอิง
ราด้าชนช็อป
อุ๊ยมีอะไรแล้วเหรอปล่อยโป๊ะแม่อีก
เออ
ไม่ปล่อยแม่โป้ตรงไหนก่อน
แล้ว ก็คือชุดเราเหมือนกัน
แม่ยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเค
ยังไงมันก็ต้องอยู่ในนี้แหละอีดอก
โอ๊ยอีนี่ไม่รู้จักหลักการเป็นดาราเลย
แม่
ไม่เป็นไรบอกแล้วว่าต้องถามนาง
คนดูเบียร์ 68คนเราจะสู้400-500คนของแม่ไม่ได
รอ
ใช่
้
รอ
จ้า
ของเบียร์มันเป็นไปแค่ชนกลุ่มน้อย
ไม่ใช่อยากให้เขารู้ว่าเราสนิทกัน
อย่าให้รู้ว่าเราเป็นกะหรี่ไม่ได้เลยอย่าบอกใครนะทุกวันนี้แม่รู้แค่เป็นกระเทยแต่ไม่รู้ว่าเป็นกะหรี่
อันนี้เป็นสองกะเลยนะ
เป็นสองกะเลยกระเทยก็เป็นกะหรี่ก็เป็น
เจอกระเทยกับแป้งกะลิกกับแป้ง
เดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บขอเพียวๆก่อนเลย3 จอกไม่งั้นไม่ด้าน
เออเริ่มละ
ถ้าไม่เพียวถ้าไม่เมาเอาจริงเบียร์จะเป็นคนที่แบบ อารมณ์มันไม่ได้อ่ะ
ยังไงมันไม่ได้มัน
ใช่แม่ซื้อคือสคริปต์มาเป็นเล่มก็จริงแต่เบียร์ไม่ได้เลย
เออเข้าใจ
แต่ถ้าเมาปุ๊บไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นค่ะ
โอเคฟิลสด
ฟิลสดเลย ไม่ใช่ของปลอมเพราะในช็อปไม่มีค่ะ ไม่ค่ะบางทีความสวยไม่ได้อยู่ที่แบรนด์ค่ะมันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อค่ะ
นี่ นี่
ของมันไม่ได้อยู่ที่แบรนด์ค่ะต่อให้เป็นฟารากาโมอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าคริสเตียนลาบูตองมันไม่อยู่ที่ว่าของปลอมหรือของจริงมันอยู่ที่ไม้แขวนเท่านั้นจ้ะ
รู้สึกว่าเซ็นสัญญากับปากกาโมบ่อยๆเออแล้วซิลีนล่ะ เบทนิก้าล่ะ
วัชนิกา
เออ
ชอบนะแบรนด์วัชนิกาคือแบรนด์เลิศ
หรอ
คือแบรนด์ที่กระเทยใส่แล้วเป็นคุณนาย
หรอ
จริงๆแต่ว่ามันแพง <laughs> แต่มันเลิศถ้ามีตังค์ก็เยอะอยากซื้อ แบรนด์วัฒนิกาคือขนาดเจ้าของแบรนด์ยังแต่งตัวเลิศเลยอ่ะ
เออ
มันเป็นแบบ โป๊แบบผู้ดีมาก
เออยังไงเออ
วัฒนิกาคือต้องให้และเป็นแบรนด์ไทยที่แบบจึ้ง
คุณหนูเนาะ
แบรนด์ไทยที่จึ้งมาก น่าจะเบียร์เด็กมากเหมือนอายุ10เปล่าค่ะฟิลเตอร์ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไม่กินแล้วกินเจเบียร์ได้ป่ะได้เลยค่ะเริ่มเลยเมื่อคืนก็นัดผู้ชายมาอีดอกพักเดียวหลับปุ้ย <laughs> ไม่ได้โดนเลยกู ด้วยความที่เมาแล้วป๊อกปิยธิดาค่ะป๊อกเลยค่ะป๊อกชาป๊อก พี่น้ำหวานพูดดีหน่อย อะไร ดี กูชอบ กูชอบ เสียงหนูไม่มีแล้วแม่ใช่ไหมเมื่อวานแหกปากกูเหนื่อยมาก โอ้ยเหนื่อยมากอีดอก ค่าตัว100กูเล่นหมื่นอีดอก อีดอกเล่นเกินค่าตัวตลอด
เอาวันนี้อย่าลืมนะ
5 โมงเย็นเจอกันเลย
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีแซมไซกลมๆนาเดิงไงนะ ไอ
อันนี้นะตัดเองฉันไม่รู้ว่าไง
ออกตัวก่อนนะคะตัวเสียงไม่ได้รุนแรง
อ๋อสวัสดีคุณนลินสวัสดีค่ะ
มีเหลืองให้พี่เพชรเลยลูก
เอามาให้แล้วไงน้ำแข็งอ่ะ
สวัสดี 72ท่านค่ะวันนี้นะคะก็รับบทเป็น
ไหนวะ อ๋อ
คนขับรถให้กับสองสาวอีกเช่นเคยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะอย่าลืมนะ5 โมงแลง5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงแรง
มาดูไลฟ์สดป้อนน้องช้างแล้วก็วันนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์ด้วยสำหรับท่านใดที่
แม่เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าได้แล้วค่ะ
ถ้าเกิดเยอะค่ะ500 บาท
ยกเราเพียวพร้อมโอนจี
วันนี้ วันนี้พร้อมโอนกันได้เลยวันนี้เมาแน่นอน
เมาแน่นอนวันนี้แบบ
ถ้าไม่เมาไม่ด้านไม่กล้าเต้นเอาจริงฉันถ้าไม่เมาฉันไม่กล้าเต้น
ชุดชั้นในแบรนด์ Victoria's Secret ใช่ไหมคะ เอายังไงของ
ใช่ค่ะวันนี้มาแต่แบบ แบรนด์ของ Victoria's Secret ค่ะจะบอกว่าเดี๋ยวเขาเปิดแล้วมันจึ้งแน่นอน
จะบอกเธอวันนี้ไหมล่ะ
ให้มองข้ามพุงไปก่อน พุงปิ้นมาก
เป็นยังไงบ้าง กับการท่องราตรีของจังหวัดบุรีรัมย์
ช่ำบอกได้เลยว่าหลับตาแล้วคล้ายๆชานเมืองกรุงเทพก็ไม่ชานเมืองนะแม่นะ
เออยังไงแล้วเซ
ก็ไม่ชานนะ
ว่า
สถานบันเทิงเลิศ ผู้ชายเลิศ
จี
ช้างเห
กูชอบตอนดี
จี จีหน่อย
มาเมื่อวานค่ะ
จี
<laughs> กูชอบ ดี
ก็ไปกรุงเทพพรุ่งนี้น่าจะคืนนี้หรือพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยหนีไปอีก3 วัน
วายนี่เจ้าของร้านนี้บุรีรัมย์นะจ๊ะเขา เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขากอดน้ำตาซึมโอ้ย
อย่างจ้า
เป็น FC ว่ะ
ติดตาม เป็น FC นะ
ยังไม่มีเวลาไปเลยลูก
แล้วบอกว่าหนูสั่งน้ำยำด้วยมาซาน
มารอบนี้อยากจะออกมา
ไม่รู้นายไม่รู้อีดอก
แล้วนี่ก็เลยบอกว่าแล้วหญิงส่งให้เขาไหมแล้วหญิงได้รับไหมเนี่ย
โอเครู้เรื่องเธอ
ดูสีหน้าเจ้าของร้านนะคะเป็น FC นางแล้วพอตอนนี้ มาบูไฮ สวัสดีค่ะน้องโยก
ยกไหนอ่ะ
หยกสรนันท์ค่ะ
ค่ะดีค่ะยกไหนวะ
น้องหยกสรนันท์
ยกเมื่อกี้ป่ะ
ผู้จัดการหญิงนะ
อ๋อ แม่เล้านี่เอง ขายไปเลย500ตะกร้าพี่น้ำหวาน วันนี้เตรียมไว้เลย1,000 ตะกร้าเตรียมไว้เลย 1,000ตะกร้าเดี๋ยวมันจะขายให้หลอดเสียงแตกไปเลย
ดีเตรียม โอเค เราต่อสิคะเราต่อสิคะ อันนี้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวขอเชิญเขากล้องหน่อยค่ะพี่น้ำหวานขายเหล้า จอกพร้อมโอนให้เจเบียร์30จอกจบจบอุ้ยทำไมความคิดดีจังเลยน้องชิลวัตโอ้เนาะ
ไม่ได้ห่วงสุขภาพเลยว่ารถโรงพยาบาลจะมารับกูหรือเปล่า
โอ้ จริงๆเพชรจี้ลดนะเอาแบงค์พันมาม้วนให้ชียกอะเนาะ
โอ้ยแม่
เอาสิ
หนูช่วยแบบฟรีๆแม่ถ้าเกิด30จอกหนูตายอีดอกรถปอติ๊งตึงมารับเลย
ไม่เป็นไรแต่ เชื่อว่าเจเบียร์ทำได้
แม่แล้วถ้าหนูเมาหนูโดนเจ๊ไม่ได้หนูกลัวไม่ได้แม่หนูกลัวตรงนี้กลัวที่สุดในโลกเลยทุกคนจะรู้ว่าเบียร์เป็นคนที่กลัวโดนเย็ดมาก
หรอ ใช่ไหม
เบียร์กลัวเลือดออกไง
พี่เพชรรับงานนะคะ ลูกคุณหนูไปไหนกันนั่น
ลูกคุณหนูนั่งกินยงหลังคาน
รับงานค่ะรับงานใหญ่เลยแหละใช่ไหมเย่
หญิงแล้วเธอว่าฉันควรทำอะไรบ้างอ่ะเอาหน้าผากออกอันดับแรก
You
ตาสองชั้นใหม่หมด
just video yourself and let her เสกให้ยูเลย
เก็บตรงนี้ออกให้หมดเอาให้ออกให้หมดเลย
ความตามันตก วุ้นเส้นใช่ไหมลูกเล
อุ้ย
ทำปากให้เล็กทำปากเล็กนะ
ิศพี่รักพี่เบียร์ขอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็กๆสักถ้วยได้ไหม
ทำแม่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างไปเลยเนรมิตไปเลยดารา
ให้มันจบไปเลยหญิงตอนนี้
ให้มันจบไปเลย
ปีนี้เหมือนมันเป็นปีของเราแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ยิง
อุ้ยตะเกียบเลิศ ตะเกียบดี ดี
แล้วก็ทำให้คลินิกของเขานะเขาชอบ อุ้ยยิงทำไมเลิศจังเลย
จากการฟังดูแล้วไม่ต้องการอะไรเลย
อุ้ยเลิศนะช้อนสั้นมีที่พักด้วยไม่จนรถ
คือตัวจริงด้วย
นางว่าเป็นชนีเล็ก
แล้วคิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมของเราแล้วแหละที่ต้องโคจรมาเจอกัน
รถ ก๋วยเตี๋ยวแล้วกู
แล้วก็โซเชียล
ว่ามันถึงเวลาและโอกาสที่เหมาะสมแล้วที่เราต้องเจอกัน
ชลิดารู้สึกว่าชลิดาเคยเลื่อนผ่าน TikTok เจอคุณหมอคนนี้อยู่นะ
กลัวเลือดออกแต่เอาวินขึ้นคอนโดตึกเลย
แล้วจะเป็นไหมล่ะบอกว่าไม่เคยทำให้กับดาราท่านใด
ขอบพระคุณมากเลยลูก
คนอื่นทำแต่เสียตังค์เลยนะ เพชรชี่เธอเลิศจังเลยอ่ะ
มากูขนมจีนยังไม่ย่อยแดกอีกแล้ว ขอแบบ3 คำหมดไปพี่เพชรไม่ได้ลูกร้อนค่ะอีดอก
เบียร์เจ้านี้เขาอร่อยนะกินดู
กินอยู่แม่ แต่หนูต้องปรุงเผ็ด เพราะเราเป็นคนเด็ดมาก กินไปกับเบียร์ช่วงรายการกินไปกับเบียร์ค่ะ
โอเคค่ะ
กินไปบ่นไปนะ
ทำไมเพชรชี่เลิศจังเลยวะปีนี้คือปีทองจริง เชื่อว่า
เจ๊เบียร์
มิส SCDC ลงประกวดจริงๆเหรอดารา และ
พี่น้ำหวาน ทำเป็น drink เลยค่ะ drink ละ100ให้เจ๊เบียร์กับพี่เพชรโอ้ตาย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 
เออเลิศ ความคิดดีมาก
อีดอก ฟังแล้วกูเมาล่วงหน้าเลยเนี่ย
<laughs>
กูรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดทำแบบเนี้ยอีพวก FC มันชอบแกล้ง
เออเออจริง
พอมีตังค์มันฟาดไงพอฟาดปุ๊บไม่ได้ดูสุขภาพกูแล้วว่ากูยืนได้ไหมกูเมากูเต็มเมาล่วงหน้าได้เลยอะถ้ารู้แบบ
แล้ววันนี้ไอ้นุกไม่อยู่ใครจะช่วยเนี่ย
drink ละ100เนี่ย
ๆเดี๋ยวมันก็มาเชื่อใช้ดาเนี่ย นางบอกว่านางผ่อนไอโฟนดารา
ซื้อพริกแหมก๋วยเตี๋ยว
แล้วบอกว่ามีคนคุยแต่จับนมหญิงคุยแข็งหรอ
ช่วงใหญ่ไปดีไป
แข่งค่ะ
ได้ตายแล้ว
แม่เนี่ยเอะอะแดกผู้ชายตลอด สมภารจะกินไก่วัดไม่ได้นะ โทรศัพท์อีเบียอยู่กับอีเบียแบตจะหมดตลอดเหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้กี่โมงแล้วคะแม่ ไม่รู้ว่าอุ้ย100 กว่าคนมาได้ไงอ่ะ คืนออกไหนสวดมนต์เลยค่ะวันนี้กลับห้องสวดมนต์เลย อ๋ออยู่นะที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล
บัวทอง
อ๋อเบียร์รู้แล้วบ้านเบียร์อยู่ที่ไหน
เออ
พี่เพชรอะไรวะ
ยังไง
จำไม่ได้แล้ว
อะไรบ้านอะไรวะ บุรีรัมย์เอ้ย ลำไปมาศมันมีอำเภออะไรวะ
อำเภอลำปลายมาศตำบล
ตำบลอะไรบ้าน จอบแม่เบียร์บอกอยู่ แม่เบียร์บอกเมื่อเช้าว่าจำได้
เอาคุยกับคุณแม่
ทุกคนไหนลองบอกสิว่าหมู่บ้านใน อำเภอลำปลายมาศมันมีอะไรบ้างวะ ตำบลน่ะมันมีตำบลอะไรบ้างไหนเราบอกหน่อย
หนองเมก
ใครฮะ
หนองเมกไหม
ไม่ใช่
นาพกเมืองโพ
นาอะไรนะเอ้ยไม่ใช่
เมืองโพ
ไม่เป็นตำบลนะ
เออเพิ่งเดิน
อ่ะเป็นตำบลอะไรบ้างไหนบอกหน่อย เหงื่อออก ถ้ามีน้ำซุปแยกจะมีตัวจริง
อำเภอลำปลายมาศมีกี่ตำบล16ตำบลเด
อะไรบ้าง้
ออ่านเริ่มเลย
อ่ะ
ทะเมนชัย หนองคูแสลงพันตลาดโพ หนองกระทิง
ไม่ใช่
โคกกลางโคกสะอาด
โคกสะอาด
อ๋อ
บ้านเบียร์อยู่โคกสะอาดแล้วก็เป็นหมู่บ้านโคกอะไรอีกสักอย่างนี่แหละ
เอาหรอ อืม
บ้านเบียร์อยู่โคกสะอาด อยู่ตำบลโคกสะอาดค่ะ
เป็นไอ้คุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าครับ
ปู่กับย่าค่ะปู่กับย่าอยู่ที่นู่น
อ๋อ
ปู่กับย่าไม่รู้ยังอยู่ไหมอ่ะ
อาสาวบุรีรัมย์จะหนึ่งเนาะ
ใช่สาวบุรีรัมย์อันนี้คือสาวชนบทของแท้เลย
อืม
ขนาดบุรีรัมย์ยังอยู่ในชนบทเลย
เพิ่นบอกทางปุ่นเพิ่นบอกอีสานได้บอกลาวบางสีได้อีก
พ่อเบียร์พูดสวย
ขอช่วยบอก
พ่อเบียร์พูดสวยพูดอะไรไม่รู้อ่ะ
หรอ
พูดอะไรแบบ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง แม่เล่าให้ฟังว่า ครั้งแรกที่แม่พาพ่อมาหาแม่กับหาตากับยายนะพ่อเบียร์ไหว้ตากับยายนะนั่งยองๆแล้วว่าอย่างเงี้ย
เออ หรอ
ตายแล้วแม่สีเทา เรื่องน้ำหอมกับ สกินแคร์นะคะ
จะให้ยายเราจัดการ
สกินแคร์รับไม่ได้แล้วหญิงคือ
โคกอีเลิงไม่ใช่
หรอ
น้ำหอมรับได้
หรอ เอาคุณแม่สีพามอีกแล้ว เขาบุกตลาดเยอะเนาะทำทุกอย่างเลยอ่ะ
ร้อน
แสดงว่าเยอะมาก
เหงื่อออกอีกเลย แล้วมันจะมีโคกอะไรไม่รู้แหละอยู่โคกสะอาด โคกอีเลิง ตาคีหรือเปล่าอันนั้นคือตาคีตอนโตแล้วค่ะ อร่อยเหงื่อแตก
อร่อยไหมอร่อย
อร่อยแม่ ทำงานเหงื่อไม่แตกเวลาแดกเหงื่อท่วมเลย
เออเอาสิ ของจองด้วยนะครับเมื่อกี้อ่ะอืม
พี่น้ำหวานจัดเลยค่ะแม่ของกลม100เงินหมื่นภายในไม่กี่ชั่วโมง
เออเลิศ
มึงจะฆ่ากูเหรอ
เออเลิศน้องคนนี้น่ารักมากเลยความคิดดีมากเลยดี
ให้ทำอะไร
จี้
เอาแก้วเหล้าพันเลย
จี้
เหล้าโซดาแก้เอ เบจี้
แบตกำลังจะหมดนะถ้าแบตตัดไปแสดงว่าแบตหมดนะเอ้ย ถ้าตัดไปนะคนบุรีรัมย์สวยทุกคนใครๆก็พูดอย่างนั้นละ
ก็ดูอย่างลิซ่าป่ะ
นะดูลิซ่าดูเจเบียร์ดูเพชรชี่ดูน้ำหวานจี้
พี่เสียงเขาคิดอะไรกันวะพี่
ที่ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ
จี้
ติดตามตั้งแต่สมัยโซชื่อแคมหนูเอฟ อ๋อ ตั้งแต่ดังใหม่ๆหนูเอฟน้ำยำมา เราบอกว่า เราได้ยัง
แล้วได้ยัง
น้ำยำได้ยังคะ
เยอะที่ยำแล้วน่ะยังมีภาพอยู่นะ
มาดูหน่อยเร็วขอดูหลักฐานทันโทษ
ได้เหรอ
แต่มันน่ะแต่คือไม่ใช่เฟซนี้แล้วอ่ะ
ยังไง
ไปรอ
แต่มีอ่ะแต่ถ่ายจริงๆ
อ๋อบุรีรัมย์เลยใช่ไหมมาถึงบุรีรัมย์เลยเหรอ
ใช่
พุทธกูยอม
แต่ก่อนรู้สึกว่าจะทำกับป้ากบไหมคะ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
ตอนที่ช่วงทำน้ำยำใหม่ๆอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อร่อยมากยำกับอะไรก็อร่อย
ขอบ คุณน่ารัก
อ๋อเหรอ เขาแจ้งว่าได้รับใช่ไหมฮะ ไม่ได้ทวงน้ำยำใช่ไหมฮะ
ไม่
เออ
ไม่
อีดอกมันก็สำลักก๋วยเตี๋ยวหรอก
ไม่ดูตลอดดูแบบจนน้องสะใภ้หนูแบบพาน้องสะใภ้มากินมาชวนมันมาทำยำกินที่บ้านเลยอ่ะ
อืม
จริงๆชอบหลาย
อ่ะรับนับด้วยนับหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อืม
เลิศเนาะ
อันนี้เหงื่อแตกจริงนะเนี่ย วันนี้ต้องมีช็อตฉีดน้ำอีกนะแม่ ต้องช็อตฉีดน้ำอีกเพราะมันไม่ไหวแล้ว
ได้เลย
เอาผักสดไหมคะ
ไม่เป็นไรครับจะหมดอยู่แล้วค่ะ
ไม่ค่ะ ตายไปแล้ว
เหงื่อแตก ว่าแต่มากับลูกตันตู้ FC มีทุกที่โอ้มีทุกที่จริงๆนะเมื่อวานไปที่ไหนนะร้านเหล้าเหรอร้านอะไรอะผับอะไรก็ไม่รู้อะที่พี่เพชรพาเขาไปน่ะ คน
ไปหลายร้านเวอร์
หลายร้านตะวันแดงอะไรนะตะวันแดงแดนเซอร์กับนักร้องก็จำได้
เหรอ
แดนเซอร์ก็ทำเนี่ย
ลงมาเลยใช่ไหมดารา
แดนเซอร์ก็เชียร์แล้วก็ชี้ให้เพื่อนเขาดูสะกิดเจ๊เบียร์เจ๊เบียร์ก็เต้นกำลังเต้นอยู่แล้วสะกิดเพื่อนแล้วก็ชี้เจ๊เบียร์เจ๊เบียร์
เดี๋ยว
มีช่วงสะกิดแล้วกำลังเต้นอยู่อีดอก
ผู้ชายบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้าง
แม่ยังไม่ได้กินเลยหลับก่อน
อืม
กำลังคุย นัดกันเลยพอตื่นเช้าขึ้นมาผู้ชายบอกเงียบเงียบตกลงพี่จะให้ผมไปหาไหม
เออ
แล้วฉันบอกขอโทษทีฉันหลับ <laughs> หลุดไปโดน หลับ พิมพ์ไปแล้วหลับตอนไหนไม่รู้ ว่าจะถึงบุรีรัมย์ไม่ได้ถึงพ้นเลย
ใส่ข้อความอะไรพิเศษไหมคะ
โอ้ตาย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 ร้อน คุณนายเมียฝรั่งจะปล่อยให้รถเครื่องขี้โคลนนี้ไม่ได้นะแม่
อ๋อไม่เคยล้างเลยงานยุ่งอ่ะ
คุณนายเมียฝรั่งแต่รถตายโหงเร็ว
ใส่ห้อง
ตายโหงแล้วรถมีแต่ขี้โคลนแม่เอ้ย ตำนานรับงานที่ไหนต้องโดนที่นั่น
ใช่นะ
ตำนานรับงานที่ไหนต้องโดนที่นั่น
เออดี
อยุธยาเตรียมแล้วเริ่มเลย กูชอบ โอ้ตาย แล้ว เออดีอุ้ยตายห่างเหงื่อแตกจริงแม่เอ้ย วันนี้แหละรับบทเหงื่อท่วม เกียมเลย 1,000 ตะกร้า
เลิศ
ไม่เป็นไรแม่ ตายของเราได้ธงชาติคุมแม่ตายในหน้าที่เชิด
เออ เออ ทำ balance เลยนะ
เหงื่อแตก กิ๊กกิ้วพี่เดินดาวสวัสดีครับพี่เดินดาวสวัสดีครับพี่ดาวสวัสดีโอ้ตายแล้ว เหงื่อเบแตกจริง เดี๋ยวแบตจะหมดก็เตรียมตัวนะเนี่ยถ้าแบตหมดเตรียมตัวได้เลยค่ะลูกค้าไอ้ลูกคนขา ไปรอที่เฟซพี่เพชรเนาะไปรอไปเตรียมอยู่ที่เฟซพี่เพชรนะครับ เดี๋ยวจะไปรอไปกองรวมกันอยู่ตรงนู้นเลยนะคะไปแต่ตัวไม่ได้นะคะเตรียมตังค์ไปด้วยนะคะอาหารช้างพร้อมค่ะสวัสดีค่ะ รัด ดูเหงื่อ
กิ๊กกิ้วเออ
กิ๊กกิ้ว ตายร้อนจริงอุ้ยตายแล้วรถนั่นน่ะนั่นน่ะ ดูเหงื่อดิแม่เว้ย
เออเหมือนกันทำไมวันนี้บรรยากาศแบบนี้
เออทำไมเราเรียกกระเทยมันเมือกอยู่ <laughs> วันนี้พร้อมกงใช่ไหมสู้ตายนะ
เออ
<laughs> มีคนพิมพ์ว่าดีกูชอบเสียงคุณน้ำหวานอะเสียงแบบตอนแรกแบบเจ๊
จี
<laughs>
อืม
จี <laughs> ตันห่ามาก เดี๋ยวก็ล่น เหงื่อออก แล้วก็มาบ่นว่าพุงออกพุงออกก็แดกอยู่พันนี้นะ อ๋อ ผมตายแล้ว ต้องมี moment นะพากระเทยแต่ละคนมาให้อาหารช้างให้หมดนะ
จริง
ซีซั่นนี้พาเจบีมาซีซั่นนี้พาใครมาอันนู่นมานี่มาเลิศนะ ให้มาทำบุญให้หมด โอ้ย ชายแท้นะครับไอ้พวกกระเทยลุก <laughs> โอ้กูจะ เช็ดปากแล้วไปเช็ดตาจี้มัวหมดแล้วนี่มัวเป็นแล้วเหยียดแหม่มเงอตายแล้วพนัน สุด
เอาไปยัง
ไปแล้วค่ะแม่ ฟิลเตอร์สิ้นเหมือนผีดิบเลย ดีมากยิงดีมากยิงเสียงพี่น้ำหวาน
น้ำมันลมเงินตัว
เสียงพี่น้ำหวานนี่คือต้องแบบว่านะ
น้ำมันลมสอง
โดนบล็อกถึงที่21
จดจำมูฮามากเจ้
อะไรนะ
เท่าไหร่
วันนี้วันที่10โอ้ยทำไมโดนบล็อกละ
โดนบล็อกโพสนะแต่ไลฟ์สดได้อะ
รอ
TikTok นะแต่โพสไม่ได้อะ ที่ไปแกงเมื่อวานนั่นแหละ
รอ TikTok มัน sensitive ดารา
TikTok ดัดจริต เฟซบุ๊กก็หน่อยนึงก็ไม่ได้ไม้หน้าสามเบียร์นะโดนกี่วัน6 วัน ที่เบียร์ไปเล่นสงกรานต์เราร้อนเป็นเหงื่อแตกแล้วเหมือนร้อนฝนนะ เตี๋ยวร้อนกูเหงื่อแตกเหมือนกัน ต้องให้พี่น้ำหวานพูดเด้
จอย ดารา
ไป ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกัน